โอเคครับ First time One Piece Game Card English English Version นะครับ อืม ตื่นเต้นจังเลย ครับ ซองแรก เอส อาร์ ออกซองแรก เอส อาร์ ยามาโตะ ซองที่สอง ลีดบอนนี่นะครับ แป๊บหนึ่งนะ อ่า ไปแช่ซองที่สาม หาครับ S เอส อาร์ หนวดขาว ซองหนึ่งแตก เอส อาร์ ออกซองหนึ่งเลย เอ้ยไม่ใช่เลยนี่ซองที่สี่แล้วเนี่ย เออ เอส อาร์ มาสองละ ดีดมาอีกแล้ว อืม ทอม
กล่องนี้มีลุ้นอะไรบ้างครับคุณโจ๊ก
เอดิสัน เลดเลดมังงะ
โอเค
ลูฟี่ เอส ซาโบ
แพงป่ะ
เฮ้ย
นี่
ลีดนี้ไม่เคยได้
อะไรอ่ะ เคยแล้ว
นี่ เหรอ
อ่าเคยได้แล้ว
ลีดอิมเนี่ยนะ ลีดอิม
อ๋อที่หลงมา
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
อืม bye bye my friend
ตกใจตกใจ ครับสองแค่ โอ้ยลีดมาอีกแล้ว
อืมมันมัน
เฮลเมโป อินาซูมาลีดซาโบ
อืม
นี่เป็นเซนต์ปีเตอร์ เซนต์จูปิเตอร์ อ่า
อืม มีน้องนี่มาเลิงนะ
อืม ร้อยหก
กล่องนึงมีกี่แพ็คอ่ะ
แน่จะยี่สิบสี่ป่ะ แน่จะสองสี่นะ
อ๋อนี่ op สิบสาม
สิบสามใช่ ฮัน
แต่มันเป็นอิงเนาะ
ใช่เป็นอิง ลีดมาอีกแล้ว ทำไมลีดไม่มาข้างหลังวะ ดาดัน บลู ลาคุโยเฮลา
เฮ้ยทำไมมันมีเยอะอ่ะอ๋อมันเป็นอิงไง
ใช่เป็นอิงเป็นอิง เลยเยอะ ลีดลูฟี่
เฮ้ยไม่เคยได้
อันนี้ไม่เคยได้เหรอ
อืมโอ้โหจำมาได้
วิสตา
อาจจะเคยแล้ว
อ่า
เอาอืม
<laughs> นี่ไงมอยมอยชอบมากเลยนะ
อืมทุย มีแบบที่ใบบากี้
<laughs> อืม
มาอยู่ได้
อ่ะ ลีดมาอีกไหม
เนี่ยไม่ได้ดงสแกนเลยนะ
ยัง อ๋ออันนี้ไม่ดีละ ท่าดา
อืม
ซาโบ
อืมอ่าเนี่ย
อ่า วิต้า โอ้ วิต้ารัวเลยวะ ของที่เท่าไหร่ไม่รู้ละ
กีตาร์
วิต้าดาบุผา
สอง อืม สี่ ห้า หก เจ็ด
โอโลแจ็คสัน
แปดแพ็คละเออแปดแพ็คละเออแม่ แปดซองจ้า
ลินเบ โอเด้ง
อืม เฮ้ย
เอสอาร์
เอสอาร์ เนี่ย
เอส อาร์ เลลี่ เลลี่ เลลี่บาว ผู้บ่าวเลลี่ ที่ห้องก็แดงการ์ดก็แดง
อืม
<laughs> ถ้าลุ้นนี่ขอบหลังสีแดงเลยนะ สซี่ รอ รอรอแบบแลรอเล
โนแล
อืม กาบัน
อืม
เนี่ยก็ เปิดได้แพงบอกขาย ขายไม่ได้บอกสะสม
ใช่
<laughs> อินาซึมะเซนต์ปีจูปิเตอร์ เอส อาร์ เอส อาร์ ไม่อาร์ตอะถ้าอาร์ตนี้ได้ขายได้แพงอยู่ประมาณพันนะ
อืม
เอาไอ้นี่นะถ้าเป็นอาร์ตนะงานอาร์ตนะ อัน
เฮ้ย
ด้งมา ทองหรือเปล่า ด้งทองหรือเปล่านั่นแหละ อันลีดมาอีก
อืม
ลีดมาอีกหนึ่ง โอทามะเล กาบัน โอ้ไม่ด้ง
มันไม่โด่ง
ไม่ด้งว่ะไม่ทอง
เออ
แต่มัน ด้งไม่ทองสักกำอยากเปิดไหม
อืมไม่อยาก
<laughs> ไม่อะ
บล็อกนี้เท่าไหร่นะหมื่นสี่
ราคาขึ้น
ฮะ
ราคาขึ้นหมื่นกว่า
หมื่นเท่าไหร่
หมื่นบวกบวก
หมื่นบวกบวก
อืม แชง
นี้
ซัตเทิล แบบอา
ครึ่งทางยัง
น่าจะครึ่งละ
ยังเกลืออยู่นะเนี่ย
ของดีก็อยู่ตอนท้ายอะมอยไหม
ต้องโจ๊กลึกๆอ่ะ
เออไม่เอา
ลองสลับไปสลับมา
<laughs> ไม่เป็นไรเราตามสเต็ปไปแหละ
พีท
โอเด้งดากอน เอ้ย เอส อาร์ มาหนึ่งใบ เห็นไหมบอนนี่ เอส อาร์
เอาดีนะ หนึ่งบล็อกนี่เขาการันตีเลย
หนึ่งบักการันตีอะไรเหรอ เสกหนึ่ง เสกประมาณ หนึ่งหนึ่งใบ ถ้าโชคดีก็ เป็นเสกอะไรเสกมังงะ
ถ้าไม่สวยเกินนะ
ใช่ แต่ยังไม่เจอสักเสกเลยนะตอนนี้ เอส อาร์ ออกรัวๆนะ
อืม อืม
โซโลเฮ้ยเจอละ
เฮ้ยเฮ้ย
รู้สึกว่าเจอละเออ
มันมาแล้วว่ะ
เจอเสกละ
ใช่เปล่าอาดาว
ไม่ใช่ไม่ใช่เสกละ พาเรลอาร์ต ซันจิ
เรามีอันหนึ่งอะ
หึ
แต่เป็นญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ใช่เป็นญี่ปุ่น แต่พาเรลอาร์ตมันต้อง
เออ
นี่ใส่นี่แหละ
เอาเอามาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
กันเอามาให้เห็นไหม
นี่
มี
สวยนะ
เริ่มมีอะไร
พาเรลอาร์ตมันสวย
อืม
หยกหยอกหยอก เอาไหม
อืม
ซัปเปอร์ซัปเปอร์
ซัฟเฟอร์
<laughs> อ่า มา มาจะเกือบจะครบจะครบละ เหลือไอ อันนั้นละ เหลือหมูป่าตัวนั้น
เฮ้ยด้งละ
เฮ้ยดงว่ะดงมาอีกละ
ของแบบ
ไม่แน่ทอง แต่น่าจะทองเห็นขอบขอบได้ไหมเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ทองเออดงทอง
เฮ้ย
ไอ้ดงทอง
อืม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 
ประมาณ ตัวทองทองเลย
แม่นว่ะมึงดูผิดอะไรไป
ทองไอ้ตัวนี้เหรอนี
เฮ้ยนี่มันกูได้เลยว่ะ
่ เอ้ย
เฮ้ย อันนี้สวย
อืม <coughs> สวยเนาะ ดงทองจ้า
อีกอ่ะ
อีกกันเนาะ
เอออีกอ่ะ
อืม
อืมค่อยน่ารักหน่อย
โอ้ยหาหูมาตัด
อืมโชว์หน่อยสิ โรเจอร์โลใจ
เออ
อืม
ลืมพลาสติกออก
อีก เฮ้ยอะไร
อีกอะ ได้นะ
ใบนี้ ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
<laughs>
<laughs> เป็นเลย
มโนมาก
เลยนะ
แต่อย่างน้อยก็มีอะ
เรา
มีอะไรมาแล้วไหม
มีอะไรละ ขายไม่ออกบอกสะสม
อืม <laughs> จมว่า ลีดมานักละ มาออกมาละ
เอาลีดอันซัปเปอร์มีเหรอ อี พี นี้
ไม่มีไม่มี แต่จะเป็นลีดลีดลูฟี่
อี พี แล้ว โอ พี
ลิลีด
อืม
ลิลีด อาใช่ปะ โอทามะ สะสมอยู่
คือถึงฮะนั่นแหละ
เนี่ย
การมันปิ้นอ่ะ
อ๋อไอ้นั่นนะ หุยอ่ะ หุยแบบ
อืมลากแต่กี้
กอดแพ็กอ่ะ
ลากแต่กี้
นึกว่ากอดแพ็กอ่ะ
ต่อในบอยแมนนะมาแล้ว นึกว่าเป็นใบนั้นไง
อืมนะ
อีเวนต์อ่ะ
แต่แม่นไปไง
แม่นทองไป
เอ้ยรีมาละอาจมปุ๊บมาปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ
นี่
ลีดเอส ปั๊บ อ่า
มาค่ะคุยกันเลยนะครับ
เอ้ยเหลือน้อยแล้ววะเหลือเท่าไหร่
อืม
น้อยละ อย่างน้อยก็
กรุบกริบอะเนาะ
ใช่ อย่างน้อยก็เห็นอะไรใหม่ๆสักนิดนึง
อืมอะไรใหม่ๆเฮ้ย
เฮ้ย
เอส อาร์
เอส อาร์
<laughs> ไม่ได้รู้เลย
ใช่ ดูผิดดูผิดด้านดูผิดด้าน
เห็นขอบ เห็นขอบก็รู้ละอืม
วี บีอาร์ เอส อาร์ เชง
หล่อเท่
เอาแบบ ลีดแบบงานอาร์ตได้ไหม
หึ
เออ เอส อาร์ แบบงานอาร์ตได้ไหม
อืม
ลีดงานอาร์ตมาก็ได้อะ
มีเหรอ
มีดิ เหลือเสกแม่งยังไม่ออกเลยเนี่ย หรือไม่มีวะ
หรือไม่มี
เพราะว่าได้ซันจิพาเรลนะ
ก็ได้อาดาวกับเออ
เออ
กับดุ้ง
อ่าดีแล้วล่ะ แต่ลีดต้องอยู่ใจสุดท้ายนะ เปโป้ ลีด ลีดบอนนี่
อื ม
ซันจิเฮ้ยตรงหลังนี่
อืม
เทวาสัน ไม่ใช่งานอาร์ตแกรม ถึงไหมยี่สิบสี่ซองอ่ะ <laughs> ถึงแล้วนะ
อืมเหรอ
เออ
ก็
ถึงแหละ ลีดไม่มีละ
เหลือหน้าสามมั้ง
อืม
อืม
เฮ้ย ปอลูกมาพร้อมกัน
ใช่
มากิโนะ
อืม
อิโช โอเค มาครบแล้วนะ มาครบแล้วนะแบบอาเฮ้ย
ฮะ ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้เสกเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เคยมีว่ะไม่ใช่เสกว่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง นี่ไงคือร่างไอ้นี่ไง
ฮะ
เออเนี่ย
สวยว่ะ
แบบ ร่างไอ้เนี่ยคือแบบแอนอาร์ตอะ
อืม
นี่
เฮ้ยสวยอ่ะ
นี่ มาหนึ่งไม่ใช่เสก
เอส อาร์ ดาว
อาดาวใช่งานอาร์ต งานพาเรลอาร์ต ราคามีอยู่นะ
อืม
มีราคาอยู่ ไม่ค่อยได้เปิดบะสิบสามเท่าไหร่ กำลังได้ของมาเปิด อีกสองซองอ่ะ จะมีไหมเสกอ่ะ ถ้าเสกขอเป็น ลูฟี่ด้วย เสกลูฟี่แบบโคตรแรงอ่ะ
อืม ทำไมเราจะไม่เปิด op-13 เนี่ย เปิดเยอะ
เปิด แต่มันไม่ได้เปิดเยอะขนาดนั้นไง
เราไม่ได้เปิดทั้งกล่องสักทีแล้วเราจะได้เจอหมด
ใช่ จะเปิดสักคาร์ตันหนึ่งนะ <laughs> แต่เป็นคาร์ตันของวันนี้นะ
เออ
คาร์ตันอะไรนะ คาร์ตันญี่ปุ่นนะ งบไม่พอเปิดอิงอ่ะ <laughs>
อะไรอะไร
นี่ตึ๊บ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 
อ๋ออีน้องมาเห็นแล้ว
ฮิโยริ เอส อาร์ เหลือเสกเหลือเสก
อืม เหลือกี่อัน
เหลือสองซอง ความสนุกมันทำไมมัน หมดเร็วจังวะ <laughs> รอมาเป็นเดือนแล้วก๊อกบล็อกเนี่ย
อืม
<laughs> ซัปเปอร์ซัปเปอร์มืด เอสเน็ก
อืมฮึ
อ่า
อืม
แม่งูแม่งู หมดแล้วซองสุดท้าย
สูตรท้าย
ไม่ได้ไม่ได้เสกแหละแต่ ได้งานอาร์ตมาสองใบ
เฮ้ย
ลีดไง ลีดใบสุดท้าย จาโบ จาโบนี่สองใบละ พิซซ่า ไม่มีละเสก นาซึจิโร่ ครบแล้วนะเนี่ย ครบละ
อืม
โอเคครับหมดบล็อก
สำหรับวันนี้
โอ้ยหล่น
โอ้ ยโอ
โอ้ย้โอ้ย
ย
<laughs> วันนี้ก็ นะครับ
ทรงทรงอะนะ
<coughs> ทรงไหมไม่ทรงเท่าไหร่หรอก
ไม่ทรงเหรอ
อืมเออ
เออ
ขอบคุณนะครับที่รับชม